ก็สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC นะครับผม วันนี้นะครับเรามาเปิดอุปกรณ์สวมใส่นะครับเซตสวมใส่ของ Blader นะครับสาย DEX นะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครของคุณนัทนะครับชื่อตัวละครตามในคลิปเลยนะครับ <laughs> มันสุ่มเสี่ยงสำหรับการอ่านออกหน้าไมค์เหลือเกิน แต่ว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครนะครับของคุณนัทที่ผมยืมมาทำเป็นคอนเทนต์ของการ stream นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ stream กี่คลิปแต่ว่าอันนี้คลิปเนี้ยอัดแยกไว้เผื่อว่าจะเป็นแนวทางหรือว่าเป็นแบบว่าเวลามีคนถามว่าอุปกรณ์สวมใส่ใส่อะไรบ้าง หรือว่าแนวทางของเบลดจะใส่อะไรบ้างนะครับงบพอประมาณนะตัวละครนี้ก็ใช้งบพอสมควรนะครับ แต่ว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมเอาตัวละครนี้มา stream เพราะว่าคุณนัทเนี่ยแกฟาร์มตัวละครด้วยจากการลงทุนแค่หลักพันนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บเงินทำของทีละชิ้นนะครับจนตอนนี้นะครับตัวละครของคุณนัทนะครับมีเลขแดง หมื่นห้าพัน นะครับเลขฟ้า สองหมื่นสามพัน นะโดยเรามาดูที่ status ก่อนนะครับ status ของคุณนัทเนี่ยแกลง strength นะครับ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับ int หกสิบหก นะครับบวก ยี่สิบเอ็ด นะ DEX เก้าร้อยเนี่ยผมคือ strength กับ int เนี่ยเอาให้พอใส่ของได้นะครับที่เหลือลง DEX น่าจะประมาณนี้ครับหรือไม่ก็อัพ DEX ให้สวยๆสักเก้าร้อยเพราะว่า point มันน่าจะแบบน่าจะพอๆกับการใส่ที่สวมใส่พอดีนะ strength กับ int นะครับส่วน Attack Ability นี่ครับเราดู key หลักๆสำคัญสำคัญเลยก็คือ Attack ตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับเอ่อ crit rate นะหกสิบเอ็ดทับหกสิบห้า นะ crit damage สองร้อยแปดสิบเก้า นะครับตัวนี้ amp อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับค่า accuracy อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ เจาะเกราะ สามร้อยหกสิบแปด นะครับ add damage ที่ สามร้อย สองร้อยสามสิบ นะครับประมาณนี้นะ จริงๆในส่วนของ damage increase พวกนี้ก็สำคัญนะครับแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงแล้วกันเนาะนี่ครับแบบพวกดอการโจมตีปกติ damage เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับเอ่อแล้วก็จะมีในส่วนของ พี วี อี amp เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ พี วี อี crit damage นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการใช้ skill กับมอนนะครับมันก็จะแรงขึ้นพอสมควรนะครับส่วนค่า def นะครับค่า defense นะครับเลขฟ้านะครับหลักๆแล้วนะครับตัวละครตัวนี้นะเลขฟ้าตั้งต้นอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับรวม buff มี buff มือกับ buff ของของ Warrior เนี่ยจะเป็น สองหมื่นสามพัน นะครับ Defense อยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับ Defense Rate เจ็ดพันสามร้อย Evasion สามพันสองร้อย นะครับ Damage Reduction ห้าร้อยแปดสิบหก นะครับที่เหลือก็เป็นในส่วนของการ status ของด้านการป้องกันในส่วนของ wall นะครับตัวนี้นะครับมีดูดเลือดอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ดูดเลือด max อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือ point หลักนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไอเทมสวมใส่กันครับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละคร Blader นะครับอย่างที่บอกนะครับเลเวลสองร้อยนะ โอ เอ็กซ์ พี ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ Overlord หนึ่งร้อย เดี๋ยวเราไปดู Overlord กันด้วยแต่ว่าอ่ะเรามาเริ่มกันที่ไอเทมสวมใส่ก่อนนะครับสร้อยนะครับใส่เป็นสร้อยม่วงนะครับสร้อยม่วงคิสิบนะครับ amp สามนะ Chaos สิบนะครับแหวนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นแหวนวันเกิดแต่ว่าปกติแล้วนะครับคิดว่าน่าจะมีแหวนประจำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแหวนประจำที่ใช้นะครับก็จะเป็นนะครับแหวนบวกหนึ่งบวกสองปกตินะครับคือคิดว่าปกติน่าจะใช้เป็นแหวนบวกสองนะครับแล้วก็แหวนบวกหนึ่งเนี่ยเอาไว้สลับกับพวกแหวนลงแหวน rate อะไรอย่างนี้นะครับอ๋อไม่สิอันนี้น่าจะเป็นแหวน rate นะครับ ซึ่ง เอ่อแหวน rate คุณนัทอยู่ไหนวะ ไม่มีอยู่ในตัวแต่เขาอาจจะมีแหวนวันเกิดเยอะนะครับ แต่ว่าปกติแล้วนะครับก็จะเป็นแหวน rate นะครับ แล้วก็คีเทมปัสแล้วก็ awake นะครับ ซึ่งอันนี้ตอนนี้ใส่เป็นแหวนวันเกิดเนาะนะครับ ก็แหวนมันเป็นเซตพื้นฐานอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะเข้าใจกันได้นะครับ หัวนะครับเป็นหัว rate ยี่สิบห้า นะครับ rate ยี่สิบห้า นะคีสิบสี่ ก็คือเป็นหัวซิกคลาฟแมนนะครับ เป็นคลาฟ rate นะครับ ซึ่งอันนี้ใส่ rate สองช่องนะครับ มีคนถามผมมาหลังมาเยอะมากว่าเอ่อเบสเนี่ยสามารถใส่หัว rate สองรูได้ไหมใส่ได้นะครับ แล้วก็ work ด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้เป็น rate ยี่สิบห้า นะ แล้วก็ ดี วาย อยู่ที่ สิบ นะครับ มอไซค์นะครับ มอไซค์เป็นมอไซค์แอมสิบห้าคีสิบสี่นะครับ เป็น อาร์ ดับเบิลยู นะ ก็แอมคีล้วน pure ๆนะครับ ก็เป็นสายดาบแบบ pure ๆเลย เพราะว่า option เป็น sword amp นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมอไซค์เป็น ดี วาย สิบ นะครับบวกสิบเจ็ด นะครับผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมเอ่อ fighter นะครับมิทิว fighter นะครับ ส่วนเข็มขัดนะครับเป็นเข็มขัด fighter บวกเจ็ดนะครับคอนะครับเป็นคอบวกสิบนะครับคานิเลียนบวกสิบธรรมดาเลยเอ่อเสื้อเป็นเสื้อ master ขั้นซิกนะครับ master ซิกแอมสองรูนะครับแม็กคีหนึ่งนะครับอันนี้ boost ตันแล้วนะครับก็จะกลายเป็นแอมยี่สิบแปดนะครับแม็กคีห้านะครับซึ่งมันจะมีอ่า ดี วาย สิบ กับ Extreme สองเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้นะได้ damage reduction ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สาย DEX ก็ค่อนข้างถึกเพราะว่าตัวนี้ของอุปกรณ์สวมใส่ป้องกันค่อนข้างแน่นนะครับ มือนะครับมือเป็นมือ Arcadium นะครับผม Arcadium แอมสิบสี่นะครับแม็กอ่าแม็กเลสสองนะครับเอ่อ Extreme หนึ่ง ดี วาย สิบนะครับเท้านะครับเป็นเท้าแอมสิบสี่นะครับบวกสิบห้านะ Arcadium เช่นกันนะครับอ่าหูแวมเป็นแวมบวกเจ็ดสองข้างนะครับข้างหนึ่งเป็น Chaos โทษครับ Chaos เก้านะครับกำไรจากเกาะสองข้างนะครับผมประมาณนี้นะคีห้าแอมสองแอทสิบสี่นะครับแล้วก็อันนี้คีห้าอ่าขอโทษครับคีเจ็ดแอทสิบสี่นะครับอาวุธสองข้างนะครับเป็น เจาะแอมทั้งคู่นะครับข้างหนึ่งเป็น Arcadium Blade นะครับบวกสิบแปดนะครับ เจาะแอมนะครับผม ดี วาย สิบนะครับอีกข้างหนึ่งเป็น Palladium บวกสิบแปดนะครับเจาะแอมเหมือนกันนะครับก็ ค่อนข้างแรงนะครับ ดี วาย สิบ เช่นกันนะเป็น Palladium เลยนะครับอันนี้เนี่ยดาบสองข้างนี้ได้จากการฟาร์มแบบค่อยๆฟาร์มเก็บเงินซื้อนะครับอันนี้ บอกเลยว่าตัวละครนี้แบบเน้นขยันเป็นหลักนะครับเอ่อบรูชนะครับหรือว่าเข็มกลัดนะครับเป็นเข็มขัดเอ่อขั้น low นะครับก็คือมีเจาะเกราะ monster นะครับผมใช้ว่าเจาะเกราะ monster ละกันนะเพราะมันเป็น พี วี อี นะครับสิบแปดนะครับแล้วก็ พี วี พี Skill Amp เนี่ยบวกไปสองนะครับส่วน Effector ก็เป็น Effector ปกติทั่วไปนะครับก็คือเนี่ยไอตัวนี้ก็คือเพิ่ม movement speed เพิ่ม เอช พี เวลาเด้งกด buff นะครับอีกข้างหนึ่งก็เน้นเอาเจาะเกราะเป็นหลักนะครับผมเจาะเกราะหกสิบนะส่วน charm นะครับเป็น charm Amber บวกห้านะครับแน่นอนพื้นฐานของ Blade นะครับใส่ Amber นะครับเข็มขัดอ่ะขอโทษครับขนนกขนทองบวกเจ็ดนะครับแล้วก็ talisman บวกสิบนะครับไม่มีขนดำนะครับตัวละครนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยผมสามารถโยกเอ่อเอ่อเข็มขัด fighter กับขนดำบวกสิบสองมาใส่ตัวนี้เพื่อให้เก่งขึ้นได้แต่ว่าผมจะพยายามใช้ตัวละครหลักของคุณนัท pure ๆเลยนะครับจะได้เห็นว่าตัวละครนี้มันฟาร์มได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ สัตว์เลี้ยงแฟรงกี้นะครับแฟรงกี้เนี่ยคุณสมบัติตามรูปเลยนะครับ จริงๆมีค่าสำคัญสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่น Damage Reduction นะครับเจาะเกราะนะครับหรือ amp นะครับหรือจริงๆแม้กระทั่งพวก Int Add Damage พวกนี้ก็สำคัญนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะไม่ตายตัวนะครับ ก็ ไปเลือกใช้กันได้นะครับ ส่วน costume นะครับ ตัวละครนี้ costume เป็นเจาะเกราะ สามสิบห้า cri สี่ครับ แล้วก็ costume ของปีกนะครับจะเป็น amp นะครับ amp แปดนะครับ จริงๆมันจะเป็น amp รวมกับ amp แยก แต่ว่าผมนับเป็น amp แปดไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ cri damage สามนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆ มันจะมีในส่วนของพวก rune นะครับ ซึ่ง rune เนี่ยจริงๆมันมันพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็คือแบบพวก Strength Int Dex Sword Amp Crit Damage เอช พี Attack Damage Reduce Max Crit ดูดเลือดนะครับทำนองนี้นะครับ แล้วก็มี Attack Rate กับ Defense Rate สองมาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วน rune blend นะครับ rune blend เนี่ยจะมีแค่ Sword Dance เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะ Merit ก็ค่อนข้างแน่นอนนะครับ อัพ Merit สายเจาะเกราะมาให้ตันครับ เน้นสายเจาะเกราะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่แปลกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Overlord Mastery นะครับ Overlord Mastery นะครับของคุณนัทก็เต็มแล้วแหละ เพราะว่ามันเลเวลร้อยนะครับ มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว จริงๆ มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เพิ่งอัพเข้ามา skill Transcendent นะครับ skill Transcendent นะครับคุณนัทจะเน้นไปที่ Battle Mode สองนะครับ ซึ่งมันแน่นอนนะครับ มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ Battle Mode สอง แล้วก็อัพมาทางซ้ายมือนะ ที่ตรงนี้จะเป็น Attack นะครับ แล้วก็ Sword Amp กับ Crit Damage นะครับ เวลาแปลง Battle Mode สองนะ จะได้ damage สูงขึ้นเวลาเราตีมอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Bat สามนะครับ อัพขั้น B นะครับ อัพตัวตัว B อ่ะที่เวลาเราฟาดเป็นตัว B อ่ะให้มันแรงขึ้นนะครับ ได้เจาะเกราะแล้วก็ crit damage นะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรละนะครับ อันนี้คือตัวละครของนัทที่เราจะใช้ในการ stream กัน แล้วก็เอาไว้เป็นแนวทาง item สวมใส่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้แยกให้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะดาวน์โหลดเกม Cabal ก็ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ มาจอยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อันนี้ถือเป็นแนวทางสำหรับการเล่นเบสนะ ส่วนของชิ้นอื่นๆก็ไปลองปรับเปลี่ยนกันดูได้นะครับ เช่นว่าเเราอยากปรับอะไรยังไงตรงไหนเพิ่ม amp เพิ่ม max นะครับ เพิ่ม rate ยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนดูแต่ว่าแนวทางประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลงใจเขียวได้ สิบสี่ wave นะครับ ลงใจเขียวได้ สิบสี่ wave นะครับ ก็ไปลองปรับกันดูนะ ประดับยังไม่ครบนะครับ ลงใจเขียวเกือบจบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีคนทัก มีคนทักใน stream พอดีนะครับ ผมลืมให้ดู passive ตัวละครนี้นะครับ ตัวละครนี้นะครับ เรียนเป็น offensive sense นะ defensive sense นะครับ damage absorb นะครับ แล้วก็ eye of mind อ่า impact control นะครับ ก็คือ attack หนึ่ง attack สองนะครับ defense หนึ่งนะครับ defense สองนะครับแล้วก็ attack rate นะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครสาย DEX นะครับ ไม่เรียนในส่วนของ defense rate นะครับ เพราะว่าต้องการ defense ตั้งต้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะบางเกินไป แล้วก็จะลงดันลำบากนะครับ ก็คือเรามี defense ตั้งต้นน้อยพอแล้วนะครับ พลังป้องกัน damage reduce น้อยพอแล้ว ก็เลยมาเพิ่มพลังป้องกันในส่วนของตรงนี้แทนนะครับ อ่าอันนี้เสริมให้นะครับ เมื่อกี้ลืมครับ ลืมเหมือนกัน